บายดีพี่น้องสุขุสุคนในงานศพอยู่ทางปากซองเมืองสองคอนเนาะหลานแม่ย่าคำเพชร
ธัมมา อา นิทัส นาปฏิฆาธัมมาภาวิสันติติกั
อ่าผู้เสียชีวิตนี่สามสิบ อ่าสามสิบสี่ปีพี่น้อง
งเหตุปัจจโยอาลัมมนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระปัจจโยสหสัตตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปานิสยปัจจโยปุเรสัตตปัจจโยปัสสสัตตปัจจโยอวิภาคปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยสนาปัจจโยมัคคปัจจโยสัมป
สามสิบสี่ปี ท่านบิ๊กเนาะอยู่ปากซองเมืองสองคอน ตอนนี้ก็ได้ได้เวลาเวลาเนาะเคลื่อน ศพแล้วพระกำลังขึ้นมาแล้วตอนนี้ มื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเด้อพี่น้อง
ยุตตปัจจโยวิป
มื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดเนาะปีสองพันยี่สิบห้า
ยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจ
ซึ่งเป็นหลานแม่ย่าเพชรเพิ่นสิได้ล่วงลับเป็นมื้อส่งสการในมื้อนี้ก็ได้ พร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกๆหลานๆเนาะ
โย นิจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนปสิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนปสิตวานิโรสันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนปสิตวานิโรสันติเตสังอุ้ปสมโมสุโข
ก็สิได้ฮอดโมงฮอดยามแล้วเด อพี่น้อง
สัพเพสัตตามลันติจามลิงสุจามลิสเลตเทวหังมาลิสมินัตติเมเอตสังไสโย
สวรรค์สันทะเด้อ
ฮัลโหล อาซุมแม่ค้าออกไปถ่าอยู่ข้างนอก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน นี่ทางช่องบุนส่งเลาะกินมางานศพอยู่ทางปากซ่องเมืองสองคอนเด้อ ลูกหลานของ อ่าแม่ย่าคำเพชร คนงามเนาะ มื้อนี้ก็มื้อส่งสการเด้อพี่น้องเด้อ มื้อ มื้อส่งสการนี่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีสองพัน ยี่สิบห้าเนาะ อ่าด้านหมู่คู่เพิ่นก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มเนาะ ส่วนแม่ย่านี่ก็เฮ็ดเวียกตั้งแต่มื้อมามื้อหลานเพิ่นเสียชีวิต
แต่ แต่วันที่สิบหก
อ๋อ ที่มื้อเพิ่นเริ่มเป็นเนาะ
เออตั้งแต่มื้อวันที่สิบหก บ่ได้อยู่จักมื้อเลย อยู่โรงพยาบาลนะก็สี่คืน
อันนี้ก็งานศพพี่น้องงานศพอยู่ทางปากซองญาติพี่น้องเอื้อน้องก็จัดให้สมเกียรติ เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็เป็นคนที่คนฮักคนแพงหลายเด้อพี่น้อง หมู่คู่ฮักแพงหลายเนาะมื้อนี้ก็คนมาส่งสการน่ะก็หลายหลายพี่น้อง อ่าหลายแรง เกิดวันดีถึงสุขเด้อ ลูกหลานเอื้อยน้องเขาก็จัดให้ อันนี้ก็หมู่คู่ก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มเนาะ ในในท้าวบิ๊กเพิ่นเสียชีวิต ทำท้าวบิ๊กเนาะ อายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า บ้านปากซองเมืองสองคอน ว้าคนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นพนักงานสินเชื่อเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้หมู่คู่บ่ปะบ่ถิ้มนี่แหละพี่น้อง คนเฮายามมีชีวิตก็สร้างคุณงามความดี ยามเสียชีวิตหมู่ก็มาส่ง มื้อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ บ่ได้ถิ้มบ่ได้ปะมาทุก เห็นคู่หน้าคู่ตาเลย ว้า คนหลายแฮงอีหลี คนเต็มเลย หมู่คู่งานศพอยู่ทางปากซอง คนหลายๆพี่น้องเบิ่ง สาวปากซองมีแต่ผู้งามๆหน้าขาวๆเนาะ
โอ้ยจะมันงามเด้
บ่ มีแต่ผู้งามผู้แพง ถ้าพอจะงามคือแม่ย่าเพชร น้องสาวหล่าแม่ย่าเพชร งามทุกคนเนาะ
พี่นางเขาอยู่ไม่กล้า
บ่
ใช้กระทำค่ะบุญ
ทราบว่าจบ เพิ่นอยู่เมกาบ่ เออ
อยู่ไม่กล้าเพิ่นมาติดตาม
แม่ย่าหยังก็ชื่อเพิ่น
ตาม
เคยฮ้องแต่แม่ย่าเนาะ
ติดตามได้โทรมาบอก
ไผ
นะอ้าติดตามได้ได้ว่านางบุญมีบรรลักษา เพิ่นเห็นแล้วนี่เพิ่นค่ะ
ผู้นี้หันคือสิได้บายแต่เงินเนาะ เห็นตั้งแต่เข้ามา
โดยมีแบบมีงานเอิ้นหาแม่ย่าเพชรเด้อ แต่กองบอกกองบุญบ่จัดพาขอพาควัดกินดอกกินดอง มื้อสันวันดีขึ้นเงินบอกเงินใหม่เอิ้นหาแม่ย่าเพชรเด้อแม่ย่าเพชร
เจ้าหาผู้ซอยบ่
แม่นเป็นลูกสาวแม่ย่าเพชร
ทราบว่าจบ
แม่ย่าเพชรคนงามรักษาสิบห้า
ลูกสาวผู้สุดทอด
ได้งามเลยเป็นแม่ ผู้สืบทอดแม่
แม่ย่าเพชรเพิ่นงามไผก็อยากเป็นลูก
บ่เว้าแล้ว
จองคิวเข้ามาแซวๆ
แม่ย่าเพชรแม่ของย่าแสงแก้ววัดดงนางโซ
ว่าคือพระเจ้ามาแล้ว
แม่แม่ย่าแสงแก้ววัดดงนางโซ
อันทำจะได้เค้ก
ว่ามันมักเฮ็ดนางฟ้าขึ้นใส่
อันนี้กำลังเฮ็ดบ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง
งามยอดประแดกได้คนเฮานะเนี่ย ไปคนหมกเนี่ย
เครื่องแต่งไห้ก็ได้ เออแต่งให้มีแต่ของใหม่ๆ เครื่องครัว ไปสร้างครอบครัวใหม่อยู่พุ่นก็ซ้ำสิใช้ อันนี้เครื่องเตรียมไปปราสาทเนาะเพิ่นก็เตรียมให้ใหม่เบิดโอ้ไปแบบอึดบ่หิวเด้เนาะขอโทษหลายๆแม่ย่าคำเพชร
อืม
ย่าเพชรคนงามเตรียมให้ทั้งเงินทั้งคำเงินก็เอาให้พลอยก็เอาให้เต้าก็เอาให้หน่วยใหม่เนาะมึงแม่ย่าเพชรเด้อ
เออแต่งให้ อืม
พลอยก็ปัดใหม่ได้ใหม่ให้โลดเนี่ย
มีแต่แนวใหม่ๆ
ว้าหมอแหกแต่กระโปะน้ำปูน้ำปลา <laughs> ซ้ำบ้านข้างๆสิมาหา
ครบหมดเออ
มีดผ้าพี่น้องให้ฮอดพรมึงเด้อนี่ค่ะของอันสิแต่งไปป่าช้าเด้อพี่น้องเด้อเออเบิ่งหมอแหกแตกกระโปะ
เออ ให้หมดครบหมดนี่เครื่องห้อยเสื้อผ้าแผลยังให้หมดให้ลูกค่อยจนหมดนี่
กระดาษทิชชู่ เอ อบักพริกข้าวคั่ว
อืม
ฮะ
พี่เขาครัวแต่งให้จนหมด
นี่เอาพี่น้องปลาแดกปลาแดกก็เอาให้ฮอดโมงฮอดยามเลยเด้อพี่น้องงานศพตอนนี้กำลังจะได้เคลื่อนศพแล้วพร้อมด้วยญาติพี่น้องหมู่คู่เพิ่นใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงเนาะที่มาส่งสการนี่ก็หลายพอสมควรเพิ่นก็อยู่บริษัทอ่าสินเชื่อเนาะพี่น้องหมู่คู่เพิ่นก็โอ้บ่ธรรมดามาหลายอีหลีงานศพอยู่ทางปากซ่องเมืองสองคอนมื้อนี้ก็วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบห้าเนาะกำลังจะเคลื่อนขบวนแล้วตอนนี้กำลังเข้าสู่พิธีเนาะเพื่อส่งบุญส่งกุศลไปให้บ่าวต้อมเนาะหลานแม่ย่าเพชรอายุสามสิบสี่ปี
อ่าขอเชิญญาติพี่น้องลูกหลานเนาะมาเก็บยังออกไปสกันเด้อแล้วก็ขอเชิญทั้งวิชาเฉพาะเพิ่นเนาะอ่ามามากมาแก้นี่แหละ
ญาติพี่น้องก็ให้ครบครบพี่น้อง
กเตรียมเตรียมเข้ามาระบรถเนาะ
แม่ย่าเพชรเพิ่นก็เตรียมให้ครบเลยตอนนี้ก็ได้เวลาเวลาเคลื่อนศพแล้วพี่น้อง
อ่าคือสิเตรียมหอมเฮ็ดระบน้ำหอมนี่ น้ำหอมเฮ็ดเบลบอ
ส่งสการเนาะลูกหลานเนาะสิแหละพี่น้องชีวิตคนเฮามีหยังมันก็สั้นเฮาอยากสร้างคุณงามความดีก็ฟ้าวสร้างฟ้าวเฮ็ดเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่ก็
ออกไปถ่ายอยู่นอกนั่นก็ได้เนาะ อ่า
สามสิบสี่ปีนี่ก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็แม่นมื้อส่งสการพร้อมด้วยลูกๆหลานๆน้องนุ่งซุมแซวมาบวชนำเนาะ
เรา เออที่ย่อกัน เออ มาเก็บแล้วมาบอกมาเก็บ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 มาออกไปใส่กันไป
นี่ได้เวลาเคลื่อนศพเลยเด้อพี่น้อง
เออ
ເອົາໃສ່ນີ້ແລ້ວບໍ່? ໄປ ໄປໃສ່ນະ ເອົາທີ່ລົງມາ
ມາ ຊິເອົາໄປຊ່ວຍໃຫ້ ເອີ ໃສ່ນີ້ບໍ່? ດຽວ
ไปอยู่เนี่ย
ໃສ່ລົດຄັນໃດ? ໃຊ່ເລີຍ ລົດໄຟສີດຳນະ ບໍ່ເຫັນຜູ້ຕິດນະ ລົດໄຟອະໄລໃຊ່
ເດ້ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ໃນລົດນະ
ເວລາເຄື່ອນຂະບວນແລ້ວ ງานศพบ่าวต้อม ขอโทษหลายๆ พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี เออ บ่าวบิ๊ก บ่าวบิ๊กบ่ บิ๊ก มิก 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 เออ ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง งานศพบ่าวมิก บ่าวมิกอยู่ทางปากซ่องเมืองสองคอนเนาะ เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุ สามสิบสี่ ปี
ມາ ມາ ຈົວບວດໃໝ່ນະ ມາ
ຍ້ອນເພິ່ນເກີດອຸບັດຕິເຫດຂີ່ລົດໄປຕຳ ອ່າ ຕົກຂຸມ ມື້ນີ້ກໍທັງລູກທັงหลาน แม่ย่าคำเพชรคนงามเฮา เพิ่นก็เป็นข่าวสลดใจหั้นแหละเนาะพี่น้อง ลูกหลานเฮาก็อายุ สามสิบสี่ ท้าวบิ๊กเด้อพี่น้อง ท้าวบิ๊กเด้อ เว้าชื่อผิดได้ที่ผ่านๆ มา ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ บิ๊ก มิก มิกเขียนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ชื่อเพิ่นน่ะ มื้อนี้ก็ส่งสการก็วันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด เนาะ ปี สองพันยี่สิบห้า
ຖ້າຈັບບໍ່? ເອີ ເອີ ຖ້າຈັບກໍໄດ້ລູກ
ได้เวลาเวลาหน่อยเด้อพี่น้อง ส่งสการท้าวบิ๊ก
โอ้ บ่เฮ็ดเบียร์นะ ไปกับมัน
กันกล้วยได้เก็บมาอยู่บ่
กันกล้วย
ซาดซาดซาด
อันนี้เอาขึ้นอันนี้ป่ะ
ยอมเนี่ย
ลงไม่ตั้งทางเลย
มาสัมภาวะเยอปริมาณ
ผ้ามี
ผ้าเด้อ ผ้าแน่นะมีบอกผ้าแน่ จะมี
เรื่องได้เช้านะ
เอาเลยผ้าเด้อผ้าเด้อ ผ้าออกเด้อผ้าออกเด้อให้ให้ นั่งทางหน้าหรือผ้านอกไปไปนั่งทางหน้า มนมนมนปูไปคนละขึ้นรถทางหน้า
อ่ะไปเกิดวันที่ถึงสุขเด้อทามิก อายุสามสิบสี่ปี งานศพอยู่ปากซองเด้อพี่น้องเมืองสองคอน อ่าไปเกิดบันดีถึงสุข อายุสามสิบสี่ปีพี่น้อง
ใจ
ก็ไปแม่แม่กูก็ออกไปไปใช้ไม่ใช้
ในเพลงผู้เกี่ยวเนาะก่อนเสียชีวิตเพิ่นขอมาเพลงนี้เนาะ ไปแบบบ่เศร้าบ่โศกไปแบบม่วนๆ เดินทางปลอดภัย ไปเกิดบ่ดีถึงสุขเด้อ บ่าวมิกเอ้ย อายุสามสิบสี่ปีเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อยู่ทางปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
ต้องตั้งใจ ลา ทำใจ ให้มันเข้มแข็ง หมดไฟสีแดงอยู่ที่ไป บอกให้อายฮักแท้ ฮักมันยา หลายครั้งที่เคยเสียน้ำตา ต้องตัดใจลาเหมือนยานี้เลย ก่อนเคยสูบยาหลายครั้ง ก่อนเคยหานางหลายเดือน ก็หลอกลวงจนหัวใจอายเบื่อ อีลาอีเลือเหมือนคนเมายา ขอลาคนเด้อนางน้อง
นะไปเกิดบ่ดีถึงสุขเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ไปสู่บ้านใหม่เมืองใหม่แล้วเนาะ นี่ก็หมู่คู่เพื่อนใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียงก็มาส่งสการบ่าว มิกนี่ก็หลายพอสมควรพี่น้อง เนื่องจากว่าผู้เกี่ยวก็เป็นคนที่ฮักทุกคนเนาะ มีหมู่มีคู่หลาย ผู้เกี่ยวนี่ก็ทำงานเฮ็ดงานอยู่นำบริษัทสินเชื่อเนาะ อ่าเนื่องจากว่า อ่าช่วงนี้ฟ้าฝนก็ตกขี่รถไปแล้วตกขุมพี่น้องตกขุมก็เลยเฮ็ดให้ อ่า เสียชีวิตเนาะในวันที่มื้อเพิ่นเสียชีวิตน่ะก็ บ่รู้นำรู้แต่มื้อส่งสการพี่น้อง โอ้เสียชีวิตวันที่ยี่สิบเก้า ส่งสการวัน วันที่หนึ่ง อายุสามสิบห้าปีเนาะ ชื่อแท้ก็ท้าวคอนสวรรค์ อินอินทิราช หรือว่าบิ๊กมิกเนาะมิก หรือว่ามิก หมู่คู่เพิ่นก็หลายพอสมควร อยู่ปากซองเมืองสองคอนนี่เด้อพี่น้อง มรณกรรม
แม่ส่งให้แล้วแต่เขามาเขาเขาเขาให้แล้ว
ท้าวพรสวรรค์ อิทิราชหรือว่าท้าวมิกเนาะ เดินทางปลอดภัย ไปสู่บ้านใหม่เมืองใหม่ เกิดบ่อนดีถึงสุข
ขึ้นของเศร้าสี่เศร้าห้า
บ่ได้ไป ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปป่าช้าเนาะ ไปส่งสการอยู่ป่าช้า
ดาวออกบ่ได้แล้ว ตามตามทาง
รถก็หลายหลายเนาะ
อายุมันมาจักมัน
รถ รถเรือบ่เจ้า
อายุ สามสิบห้า ปี รถโดยสารเต็มเลยตอนนี้